นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอภารมีท่านน้องกำลังจักรพพัดตั้งแต่อดีตปัจจุบันนอนาคตผ่านที่เรากำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอันเชิญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอภาเดกะบริเวณในบริเวณใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเรานะที่ทํางานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละลงแต่ออยในหลวงนะ รยชการที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีร,วรบุรุษวีรตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเชิ้งเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพระยาคุดยักหนาคนดันรับแลพระศกุมพันธ์พ้องบริวารชาวป่ายมาผ่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบชท,ทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่พอศกมาธรณีสอดพร้อมกับเรานะฮะนม そう。 Nice so